สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นดวง 12 ราศีประจำเดือนมีนาคม 2565 หรือว่า 2022 นั่นเองนะคะฉะนั้นก็ดูคลิปนี้อย่างมีสติอย่านำไปงมงายนะคะ เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่เรากำหนดดวงชะตานะคะ ขอให้ทุกท่านดูเป็นแนวทางพอหรือเป็น guideline แต่เพียงเท่านั้นนะคะ เพราะว่าอันนี้มัน general reading ทำนายได้ภาพรวมทำนายได้กว้างนะคะ ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งฉะนั้นอาจจะมีตรงหรือไม่ตรงเป็นเรื่องปกตินะคะ สิ่งเหล่านี้เราเองต้องกำหนดดวงชะตาของเราเอง ฉะนั้นเราดูเป็นคำเตือนเป็นกำลังใจมารับพลังงานด้านดีๆ พลังงานด้านบวกนั่นเองนะคะสำหรับท่านใดที่ชอบดูเป็นพวก Pick a Card Pick a Stone ในแบบฉบับของอาจารย์กิ่งฟ้าที่จะมีเป็นพี่หินหินมงคลนั่นแหละ แล้วก็ Lucky Charm Stone ต่างๆ ที่เป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์เลย อาจารย์ทำคลิปเหล่านี้ตั้งแต่หลายปีแล้ว 3-4 ปีแล้วนะคะ ก็ยังคงทำต่อไปไม่เปลี่ยนแปลง อาจารย์แปะ playlist เอาไว้แล้วนะคะ คือมีร่วม 300 เกือบ 400 episode แล้วนะคะ สามารถไปดูวนได้เลยเพราะว่าเป็น timeless เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ถ้าอยากเห็นหน้าอาจารย์นะคะ เป็น Pick a Card หรือ Pick a Deck นะคะ KF is extra ก็คือกิ่งฟ้า extra extra ก็คือเพิ่มเติมเป็นคอนเทนต์ที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็รวมถึงตัวอาจารย์เองเป็นสาว plus size ก็เลยตั้งใจที่จะตั้งชื่อคลิปเป็นคำว่า KF is extra อันนั้นจะเห็นหน้าอาจารย์แล้วก็ได้มาพูดคุยได้เจอกันนะคะ ก็สามารถไปดู playlist ที่อาจารย์แปะเอาไว้ จะมีร่วมประมาณ 30 หรือ 40 chapter หรือ episode นะคะ เป็น timeless เหมือนกัน ฉะนั้นดูวนได้นะคะก็ตอนนี้นะคะสำหรับท่านใดที่อยากดูเป็นดวงรายเดือนแล้วนะคะ ดูดวงโดยภาพรวม ฉะนั้นเราไปเริ่มรับฟังรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ ประจำเดือนมีนาคม 2565 ค่ะ เรามาดูดวงโดยภาพรวมกันเลยดีกว่าทำนายจากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมนะคะ Courage Personal Transformation โอเค ราศีเมษ Page of Pentacles, Five of Wands, Five of Swords, Four of Cups, Temperance, Two of Wands, Eight of Wands, Nine of Wands, Eight of Swords, Ace of Pentacles King of Swords and the last one ใบสุดท้ายนะคะจะเป็น The Moon นะคะ พลังงานที่อาจารย์เห็นนะคะมันเป็นพลังงานของคำว่าการเปลี่ยนแปลง การโยกย้าย การปรับปรุง การทำสิ่งต่างๆใหม่ๆที่เราอาจจะยังไม่เคยทำก็เป็นได้นะคะ บางท่านอาจจะมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายสถานที่ทำงานที่อยู่อาศัย หรือว่าอาจจะเป็นการปรับเปลี่ยนตำแหน่งก็ได้นะคะทำที่เดิมแต่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนในองค์กรของคุณ เปลี่ยนย้ายสาขาไปช่วยเหลือทางนู้นทางนี้ หรือว่าอาจจะมีการเดินทางเยอะเกิดขึ้นก็ได้ หรือบางท่านอาจจะเดินทางไปทำงาน เดินทางไปเรียนต่อต่างประเทศหรือว่าไปทำงานต่อต่างประเทศ หรือว่าเป็นการทำงานที่แบบข้ามจังหวัด หรืออาจจะแปลว่าอาจจะมีการ ติดต่อประสานงานในองค์กรค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งก็เป็นได้ คือมันเหมือนมีการเหมือนขยับขยาย มีการมี movement ค่อนข้างเยอะอะค่ะที่มันจะเกิดขึ้น บางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้อาจจะต้องทำอะไรมากกว่าหนึ่งอย่าง คือมีเรื่องที่ต้องจัดการเยอะ มีเรื่องที่ต้องวางแผน มีเรื่องที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขเยอะแยะมากมาย คืออาจจะมีหลาย ๆ อย่างที่มารุมมาตุ้มเราในช่วงนี้นะคะ แต่อาจารย์ก็มองว่าคุณแก้ไขได้ทุกสถานการณ์แหละค่ะนะคะ แล้วก็พลังงานที่อาจารย์เห็นคือเป็นพลังงานของคำว่าคุณจะกล้าทำสิ่งต่าง ๆ ใหม่ ๆ มากยิ่งขึ้น มันเหมือนมีพลังงานของคำว่ากล้าหาญ การกล้าลงมือทำ กล้าตัดสินใจ กล้าคิดมากยิ่งขึ้น หรือว่ากล้าที่จะลงมือทำด้วยตัวของเราเองก็เป็นได้ หรือบางท่านอาจจะได้รับกำลังใจ ได้รับความมั่นใจมาจากประสบการณ์ต่างๆที่ผ่านมาก็เป็นได้นะคะ ถ้าบางคนคิดจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องการทำงาน ก็คือ ถ้าที่ใหม่ เขารับเราแล้ว หรือว่าที่ใหม่มันให้ผลประโยชน์หรืออะไรต่างๆดีกว่าที่เดิมหรือว่าเราจะได้แบบ ได้โตมากยิ่งขึ้น ได้อัปเดตตัวเองมากยิ่งขึ้น เหมือนเป็นหนึ่งอัปเดตเวอร์ชันตัวเองมากยิ่งขึ้นก็ไปได้นะคะถ้าสมมติว่าที่ใหม่รองรับแล้วนะ แต่ถ้าบางท่านอาจจะคิดที่จะหางานใหม่นะคะ ก็สามารถที่จะด้อมๆมองหาได้แล้วแต่เรานะคะ แต่บางท่านอาจจะแปลว่าทำกิจการของตัวเองอยู่แล้ว อาจจะแปลว่ามีการขยายกิจการ มีทำอะไรเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น หรือว่าใช้สื่อออนไลน์บางอย่างให้แบบเป็นประโยชน์มากยิ่งขึ้น การตลาดดีมากยิ่งขึ้น รับทรัพย์เป็นกอบเป็นกำหรือโกยผลประโยชน์ได้มากยิ่งขึ้นก็เป็นได้สูงนะคะ แต่ช่วงนี้คุณจะมีอำนาจมากยิ่งขึ้นในการสั่งการคน หรือว่ามีอำนาจในการทำสิ่งต่างๆมากยิ่งขึ้น หรือว่ามีคนมอบหมายหน้าที่การงานที่สำคัญให้กับตัวเรา และเราเองอาจจะต้องเหมือนประหนึ่งว่าต้องเป็นผู้นำต้องแก้ไขปัญหา หรือว่าจะต้อง เขาเรียกว่าท่วงควบคุมหลากหลายอย่างที่มันเข้ามาก็เป็นได้ คือล้วนแต่เป็นสิ่งที่สำคัญที่มันเข้ามาหาตัวคุณเป็นสิ่งที่เราจะต้องจัดการและมันสำคัญสำหรับตัวเราอย่างมากนะคะในช่วงนี้นะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือช่วงนี้เราระมัดระวังในเรื่องการทะเลาะกันมีปัญหากับผู้อื่นนะคะ คืออาจจะเป็นแบบปัญหาคือสามารถเป็นได้คนรอบข้างได้หมดเลย ไม่ว่าเป็นคนที่เรารู้จักหรือว่าคนที่ทำงานหรืออะไรก็ตามแต่คือระวังนิดนึงให้คิดก่อนพูดคิดก่อนทำนิดนึง หรืออาจจะแปลว่ามีหลากหลายอย่างที่เราเองอาจจะต้องจัดการแก้ไขเยอะนะคะ เหมือนทำให้แบบเหมือนจากสายไฟที่มันพันกันอะ ให้สายไฟมันแบบกลับมาเป็นแบบเขาเรียกว่าเรียงเป็นระเบียบอย่างเรียบร้อยให้มากยิ่งขึ้นก็เป็นได้ เหมือนเป็นการจัดการแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างจริงๆ แต่คุณทำได้ทุกอย่างเพราะว่าพลังงานของคุณเป็นพลังงานของคำว่าเก่ง หรือว่ามีการแก้ไขปัญหาได้เก่ง หรือว่ามีการจัดการต่างๆได้เก่งอยู่นะคะ ก็คือสามารถที่จะเอาตัวรอดได้หรือว่าทำสิ่งต่างๆให้เกิดความสำเร็จได้นะคะ ฉะนั้นอยู่ที่การลงมือทำอยู่ที่ความพยายามความอดทนของตัวเรา ฉะนั้นอาจารย์ขอส่งกำลังใจให้คุณสู้ๆต่อไปนะคะ เพราะว่าอาจารย์มองว่าทุกคนกว่าที่จะได้อะไรมา มันอาจจะใช้เวลาแล้วก็เหนื่อยยากลำบากนิดนึงกว่าที่จะได้แต่ละประสบการณ์หรือได้ความสำเร็จมานะคะ ฉะนั้นไม่ใช่คุณคนเดียวที่คุณเหนื่อย แต่ละคนมีความเหนื่อยที่แตกต่างกัน เหนื่อยกำลังกายกำลังใจ หรือว่าเหนื่อยในเรื่องแบบความคิดหัวสมองอะไรก็ตามแต่ ล้วนแล้วทุกคนก็มีความพยายามในการต่อสู้กับชีวิตของตัวเอง ฉะนั้นคุณอย่าย่อท้อนะคะ อาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้คุณมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะสำหรับเรื่องการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงจริงด้วย ไพ่ขึ้น The Death ไพ่ขึ้น The Strength นะคะ ไพ่ขึ้น Page of Wands ขึ้นมา Four of Wands ขออภัยค่ะ Four of Swords นะคะ แล้วก็เป็น Two of Cups พลังงานของคุณนะ เหมือนคุณกำลังจะไปหาคู่แท้ งานที่เป็นงานที่แบบแท้ทรูของคุณเนี่ย มันเหมือนมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆด้วย บางครั้งอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรือทำอะไรใหม่ๆ หรือว่าได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่มันเข้ามาแล้วท้าทายความสามารถของคุณ บางท่านอาจจะแปลว่ามีการพักร้อนหยุดพักก่อนที่จะเหมือนไปชาร์จพลังงานให้กับตัวเอง ไปเที่ยวก่อนนะไปชาร์จพลังงานแล้วกลับมาสู้งานต่อก็เป็นได้นะคะ คือช่วงนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆ สู่สิ่งใหม่ที่มันดีกว่าเดิม พลิกฟื้นจากร้ายกลับกลายเป็นดีเป็นได้หมดเลย แล้วคุณเองจะหาสิ่งที่แบบคุณรู้สึกว่าอยากทำ เหมือนจะค้นพบเอกลักษณ์ ค้นพบตัวตน ค้นพบความต้องการของตัวคุณได้มากขึ้นกว่าเดิม เป็นการก้าวกระโดดอีกขั้นเล็กๆนะคะ ค่อยๆไปทีละขั้น 2 ขั้น อะไรเงี้ย คือมันเหมือนการเป็นการพัฒนาของคุณอาจจะพัฒนาในคำว่าช้าหน่อย อาจจะช้าเหมือนเต่าแต่มีความมั่นคงนะคะ ฉะนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไป พลังงานของคุณอาจจะมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุน อาจจะมีนารีคอยอุปถัมภ์ มีคนคอยเมตตา แล้วก็บางท่านอาจจะทำงานมากกว่า1อย่างก็เป็นได้นะคะ แล้วก็ ช่วงนี้เนี่ย อยากจะบอกว่า ถ้าสมมติว่า ทำอะไรไม่สำเร็จ ถ้าเกิดทำอะไรไม่สำเร็จ อย่าท้อถอย ความพยายามครั้งที่ 100 อาจจะทำสำเร็จก็ได้ อย่าเพิ่งละทิ้งในครั้งที่ 100 ถ้าใครฟังอาจารย์กิ่งฟ้าบ่อยๆ จะทราบว่าคติประจำใจอันนี้ก็คือเป็นคติประจำใจที่อาจารย์บอกทุกคนเป็นประจำนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งท้อถอย เพราะว่าก่อนที่คนเราจะเก่งอ่ะ บางทีมันอาจจะต้องล้มมาก่อน ต้องล้มลุกคลุกคลานมาก่อน ก่อนที่จะได้ดีนะคะ ฉะนั้น ขอให้เดินไปข้างหน้า ก้าวต่อไปข้างหน้า จงมีแรงที่จะก้าวต่อไปข้างหน้าให้ได้นะคะ แล้วบางท่านเนี่ยอาจจะเจองานที่รู้สึกว่าถูกตาต้องใจ เหมือนงานที่ใช่มากขึ้นกว่าเดิม หรือว่า เจอบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่านี่คือสิ่งที่ฉันต้องการที่จะทำตลอดทั้งชีวิตของฉัน อะไรเงี้ย มันจะเป็นอารมณ์ที่ว่าเราจะเจอตัวตนของตัวเราเองมากขึ้น มากขึ้นกว่าเดิมจริงๆนะคะ ฉะนั้นการงานของคุณค่อนข้างไปได้ดี แต่ช่วงนี้ทำงานเยอะหน่อยก็พยายามพักผ่อนให้เพียงพอ ไม่เช่นนั้นเดี๋ยวร่างกายเราจะทรุดได้นะคะ ด้วยความเป็นห่วงและปรารถนาดี บางท่านอาจจะมีการเดินทางระยะสั้นนะคะ ในช่วงนี้ในเรื่องการทำงานบางคนเดินทางแล้วได้เงินดีก็เป็นได้นะคะ ใครที่ทำงานแบบหลากหลายอย่างในเวลาเดียวกัน บางท่านอาจจะได้ค่าคอมมิชชั่นหรือได้เงินเพิ่มก็ค่อนข้างดีนะคะ หรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ หรือว่าเทคโนโลยีต่างๆ สื่อออนไลน์ต่างๆนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการทำ เหมือนเขาเรียกว่า multitasking อะทำอะไรหลากหลายอย่างในหนึ่งอาชีพของคุณก็ได้ หรือมีหนึ่งอาชีพ แล้วก็มีอีกอาชีพหนึ่งหลากหลายอย่างอะไรเงี้ยค่อนข้างดีนะคะ คือช่วงนี้คุณจะจัดการทุกอย่างได้ค่อนข้างเก่งแหละค่ะ แล้วก็ถือว่าคุณจะโตเป็นผู้ใหญ่อีกขั้นหนึ่งจริงๆนะถือว่าดีค่ะ เป็นในเรื่องราวที่ดีมากๆเลยนะ ถ้าใครคิดจะไปทำงานต่อต่างประเทศก็คือทำได้ ถ้าสมมติว่าทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ หรือบางท่านอาจจะเรียนภาษาเพิ่ม หรือเรียนเพิ่มเติมในสายงานที่คุณทำเหมือนพัฒนาไปอีกขั้น เรียนเพิ่มเติมได้ค่ะ มันเป็นการของช่วงระยะเวลาของการเรียนรู้อะไรบางอย่างเพิ่มเติม หรืออาจจะมีคนมาสอนงานเราเป็นได้หมดเลย หรือเราไปสอนงานเขาหรือไปช่วยเหลือเขาก็เป็นได้ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่ดีทั้งหมดทั้งมวลนะคะสำหรับเรื่องการเรียนค่ะ การเรียน บางท่านเนี่ยอาจจะมีอารมณ์ขี้เกียจอยู่เยอะ หรือบางท่านอาจจะแปลว่ารู้สึกว่าสิ้นหวังในเรื่องการเรียนในบางอย่าง หรือรู้สึกว่าความคิดของเราค่อนข้างสเปะสปะงงงวย แล้วก็อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงตรงนี้ต้องปรับนะคะ ไม่ใช่ว่าโอ้จริงค่ะอาจารย์แต่ไม่คิดจะปรับก็ไม่ได้นะคะ ถ้าเราไม่ปรับเราเองจะทุกข์เองนะคะ ฉะนั้นช่วงนี้ที่อาจารย์บอกเลยบอกว่าถ้าสมมติว่าทำไม่สำเร็จไม่เป็นไรล้มขึ้นล้มแล้วเราก็ต้องลุกขึ้นมาให้ได้ เท่านั้นเอง เพราะว่าพลังงานช่วงนี้ของคุณเหมือนอาจจะต้องทำอะไรแบบซ้ำๆเดิมๆอาจจะจำเจมันอาจจะแปลว่าอ่านอีกรอบนึง ไปสอบอีกรอบนึง รอเวลาอะไรเงี้ยมันจะเป็นการรอคอยอะไรสักอย่างนึงก็เป็นได้นะคะแล้วก็หนึ่งอย่างบางทีอย่าใช้อารมณ์ในเรื่องการทำสิ่งต่างๆจนมากเกินไปจนติดเป็นนิสัยนะคะ เดี๋ยวเราจะทุกข์เองนะ อย่าดึงพลังงานด้านลบพลังงานด้านสีแบบ หมองมัวดำๆเทาๆอย่าดึงเข้ามา ดึงพลังงานด้านดีๆเข้ามา ช่วงนี้มันเหมือนกับว่าคุณกำลังตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง หรือมี choice อะไรบางอย่างที่มันกำลังสับสนงงงวยอยู่ก็ได้ ตั้งสติ บางทีบางครั้งบางท่านอาจจะต้อง list ออกมา pro กับ cons อันไหนดีกับไม่ดียังไง list ออกมาเลยว่าเราต้องการอะไร วางแผนเหมือน brainstorm อะทำออกมาให้มันเป็นวางแผนให้ได้ว่าจริงๆเราฉันต้องการอะไรนะคะ ค่อยๆคิดพิจารณาเดี๋ยวคุณจะหาคำตอบได้ ช่วงนี้มันเป็นแค่เหมือนความคิดค่อนข้างแบบสับสนต้องระวังหนึ่งอย่างระวังการมีปัญหากับเพื่อนนิดนึงนะคะ คือช่วงนี้จะทำโปรเจกต์ทำงานร่วมกับใคร หรือว่าอาจจะต้องทำงานกลุ่มก็คือแบ่งแยกให้ชัดเจน คุยกันให้ชัดเจนนะคะ นิดหนึ่งนะ ก็ขอให้คุณสู้ๆเพราะจริงๆพลังงานของคุณอ่ะคุณจริงๆเป็นคนที่ฉลาดเป็นคนเก่งนะคะแต่บางทีบางครั้งอาจจะมีอะไรแบบเหมือนเป็นมารผจญมาทดสอบเรา อย่าให้มารตรงนั้นน่ะมาทำให้เราหมองมัวได้นะคะอาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้คุณมากๆ แล้วขอให้อ่านหนังสือเยอะเพราะว่าจริงๆพลังงานของคุณอ่านเยอะแล้วได้ดี มีโอกาสที่จะได้ดีนะคะ แต่มันเหมือนกับว่าต้องผ่านอุปสรรคไปให้ได้ก่อนเท่านั้นเองนะ ถ้าบางท่านที่คิดจะไปเรียนต่อต่างประเทศมันอาจจะยังต้องรอเวลานิดนึง หรือว่าจะต้องแบบรอในการสอบต่างๆ หรือชิงทุนหรืออะไรก็ว่ากันไป หรือมันเหมือนกับว่าเป็นการรอคอยอยู่ก็เป็นได้ หรือกำลังมีการวางแผนที่จะไปก็ได้นะคะอ่ะก็ขอให้คุณโชคดีมากๆ เรามาดูต่อสำหรับ ในเรื่องการเงินนะคะไพ่ขึ้น The Sun Queen of Wands นะคะ <coughs> The Wheel of Fortune The Empress การเงินของคุณขึ้นดีมากค่ะ ดีมากๆ การเงินของคุณแบบมันเหมือนกับว่าเข้ามาเป็นกอบเป็นกำเหมือนกัน บางท่านอาจจะทำงานแบบพวกที่ดินอสังหาเงินจะเข้ามาดี หรือติดต่อพบปะลูกค้า พบปะผู้คนเกษตรกรรม ของกินของบริโภคนะคะ อาชีพที่สุจริตนะคะไม่ทำผิดกฎหมายนะคะ แล้วก็ไม่ผิดศีลธรรม ช่วงนี้จะค่อนข้างเข้ามาเยอะเป็นกอบเป็นกำเงินเข้ามาดีมาก ดีแบบดีมากๆจริงๆ หรือว่าใครเป็นครูบาอาจารย์ เป็นอาชีพที่ต้องใช้คำพูดหรือให้ความรู้ผู้อื่นจะค่อนข้างดี บางท่านอาจจะแปลว่าหมดเงินไปกับเรื่องการเรียนแต่มันต่อยอดได้หมดเรื่องการเรียนเพื่อต่อยอดธุรกิจ หรือหมดไปกับเรื่องการเรียนต่อ หรือว่าเรียนอะไรต่างๆอะค่ะเป็นได้หมดเลยคือดีหมดเลยนะการเงินของคุณเลิศมากนะ ช่วงนี้เป็นช่วงของการกอบโกย ช่วงของการเก็บหอมรอมริบด้วย ฉะนั้น ตอนนี้เนี่ยอดทนพยายามทำงานต่อไป เงินของคุณดีมากๆ มีโอกาสได้รับผลประโยชน์ที่ดีมากขึ้นกว่าเดิม หรือว่ามีช่องทางในการทำเงินเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะคะ ฉะนั้นช่วงนี้เราบอกว่าเป็นช่วงของการทำเงินจริงๆนะคะ เงินดีค่ะ เงินปังปุริเย่มากเลยใช้ได้เลยนะคะแต่อย่าหลงระเริงนะ ไม่ใช่บอกอาจารย์บอกอุ้ยดีแล้วรีบใช้เงินเยอะเลย หรือว่า ไม่เก็บตังก็ไม่ได้นะคะ คือช่วงนี้การเงินของคุณจะดีขึ้นละกันสำหรับบางท่านอาจจะบอกว่าโอ้ยังไม่ได้ดีมาก แต่มันดีขึ้นกว่าเดิม มันมีการฟื้นตัวนะคะสำหรับบางท่าน แต่บางท่านถ้าดีอยู่แล้วจะยิ่งดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เรามาดูต่อสำหรับคนโสดนะคะ โสดสนิทเป็นยังไงบ้าง King of Wands Nine of Pentacles โอ้ Three of Pentacles <laughs> คือสำหรับคนโสดเนี่ยราศีเมษเนี่ย <laughs> พูดตรงๆเลยนะคือช่วงนี้มันเหมือนกับว่าคุณโสดแล้วอาจจะรวยโสดแล้วอาจจะดีโสดแล้วอาจจะปังนะคะสำหรับคนที่โสดอยู่แล้วนะไม่ใช่ว่าคุณมีคู่แล้วรีบมาโสดก็ไม่ใช่นะคะแต่คนที่โสดอยู่แล้วเนี่ยช่วงนี้มันเป็นช่วงของการทำงานอย่างขมักเขม้นช่วงของการหาเงินยิ่งโสดแล้วรวยเนี่ยถ้ามีคู่บางทีบางครั้งหรือว่าช่วงนี้มีใครเข้ามาเนี่ยคุยเล่นๆคุยขำๆได้แต่ถ้าเอาจริงจังเลยเนี่ยแบบคุยเป็นจริงเป็นจังถึงขั้นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือช่วงนี้อาจจะยังไม่ใช่เวลาของมันนะคะยังไม่ถึงเวลาช่วงนี้มันเป็นช่วงของการที่แบบไปโฟกัสบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าจำเป็นกับชีวิตของคุณไม่มีงานไม่มีเงินลำบากนะคะฉะนั้นเรียงลำดับชีวิตให้ถูกต้องช่วงนี้เลยบอกว่าถามว่ามีคนเข้ามาไหมมันเหมือนกับว่ากึ่งกึ่งปิดกั้นนะกึ่งกึ่งที่ว่าจะเข้ามาแต่เข้ามาไม่ได้หรือเข้ามาแล้วก็อาจจะยังไม่ถูกใจหรือว่ามันมีความไม่เสมอกันสีไม่เสมอกันอยู่นะคะ แต่อาจจะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะคะแต่อย่างที่บอกคืออาจจะต้องมีพ่อสื่อแม่ชักหรือว่าอาจจะแปลว่าต้องเจอกันผ่านการทำงานบางคนอาจจะไปเจอกันสถานที่เรียนพิเศษอันนี้คือสมมุติให้ฟังเฉยๆไปเจอในกลุ่มเพื่อนมีเพื่อนแนะนำให้รู้จักมีสื่อตรงกลางทำให้เราได้เจอกันก็เป็นได้นะคะแต่อย่างที่บอกคือคุยขำๆเล่นๆได้นะคะแต่ถ้าจริงจังเลยก็คือต้องใช้เวลาดูนิดนึงก่อนนะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยโสดรวยบางคนบอกอาจารย์คะหนูยอมโสดเลยค่ะดีค่ะเพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลานะคะคืออาจจะเป็นเดือนหน้าหรือเดือนอื่นอาจจะค่อยมีคนเข้ามาก็เป็นได้นะคะแต่ถ้ามีใครสักคนหนึ่งคุยได้ไม่ผิดอะไรนะคะคือมันเหมือนคุยได้ศึกษาดูใจได้ แต่ คุณต้องดูอีกทีว่าเหมาะสมกับเราจริงหรือไม่เท่านั้นเองนะคะ อย่าบอกว่าใครก็ได้ไม่ได้นะคะ <laughs> เลือกบ้างก็ดีถ้าเลือกชีวิตผิด เลือกผิดชีวิตเปลี่ยนได้เลยนะคะเรามาดูคนโสดที่มีสถานะคลุมเครือไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้างนะคะ Four of Pentacles Three of Wands นะคะ Eight of Cups Three of Cups ต้องบอกก่อนว่าสำหรับคนที่เจอคนที่มันไม่ดีคนที่มันไม่ใช่หรือว่าเขาไม่ให้สถานะชัดเจนกับเรา มันอาจจะแปลว่าต่างคนต่างเดินออกจากกันต่างคนต่างรู้สึกว่ามันไม่ใช่ของกันและกันมันจะมีอะไรบางอย่างความจริงที่เปิดเผยออกมาว่าต่างคนต่างไม่ใช่ก็ได้นะคะ แต่ถ้ามันใช่มันก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีคืออาจจะได้เป็นแฟนกันคือเอาเป็นว่าถ้าคุณทั้งสองคนที่คุยกันอยู่อ่ะมันเกิดไม่ใช่จริงๆเกิด มีอะไรบางอย่างลับลมคมในมีอะไรปิดบังซ่อนเร้นอยู่มันจะมีโอกาสที่จะเปิดเผยตรงนั้นออกมาแล้วก็อาจจะต่างคนต่างเดินออกไปแล้วก็อาจจะต้องแบบเราเองอาจจะต้องได้คุยกับคนอื่นที่ไม่ใช่คนนี้ก็ได้แต่ถ้ามันใช่คุยกันมาระยะเวลาหนึ่งต่างคนต่างใช่จริงๆต่างคนต่างโสดจริงๆอาจารย์มองว่ามีโอกาสได้ไปต่อชอบกันมากขึ้นรู้สึกดีกันมากขึ้นแล้วก็อาจจะได้ถึงขั้นเป็นแฟนกันนะคะฉะนั้นคนที่มันไม่ใช่จะมีเหตุออกไปคนที่มันใช่จะได้ไปต่อจะได้แบบสมหวังต่อไปอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่มีแฟนหรือว่า คนที่ เป็นคู่กันหรือแต่งงานกันเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ถ้าสำหรับคนที่ เป็นแฟนกันบางท่านอาจจะคิดถึงขั้นแต่งงานมั่นหมายนะคะมีโอกาสสูงถึงขั้นแต่งงานมั่นหมายถ้าสมมติว่าความรักของคุณสุกงอมแล้วอยากปลูกต้นรักที่แข็งแรงมากกว่าเดิมมีโอกาสที่จะสมหวังในเรื่องความรักก็คือแต่งงานมั่นหมายมีบุตรมีลูกหรือว่าพาไปเจอพ่อแม่หรือว่าย้ายมาอยู่ด้วยกันหรือว่ามันมีการพัฒนาในเรื่องความสัมพันธ์ของคุณก้าวไปอีกขั้นหนึ่งถือว่าดีมากคือรักกันมากขึ้นเข้าใจกันมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ช่วยกันทำมาหากินมากขึ้นก็เป็นได้นะคะมีการแบบ ปรึกษาหารือถนอมน้ำใจกันหลายๆอย่างคือมันเหมือนกับว่าเป็นที่ปรึกษาซึ่งกันและกันได้เข้าใจกันถือว่าดีนะพลังงานขึ้นดีมาก แต่ถ้าสมมุติว่า คนที่เป็นคนที่แต่งงานแล้วก็คือเขาขึ้นดีนะคนที่แต่งงานแล้วขึ้นปกติถ้าไม่มีเรื่องโกหกหรือหลอกลวง <laughs> ถ้ามีเรื่องโกหกหลอกลวงต้องระวังเรื่องการทะเลาะกันการไม่เข้าใจกันนะคะบางทีมันเกิดจากบุคคลอื่นก็ได้นะคะแต่คุณทั้งสองคนก็ไปจากกันไม่ได้หรอกค่ะจริงๆแล้วก็คือมันอาจจะมีอุปสรรคเล็กน้อยเท่านั้นเองสำหรับบางคู่นะคะแต่ถ้าบางคู่ไม่ได้มีเรื่องหลอกลวงไม่ได้มีอะไรที่มันเหมือนปิดบังซ่อนเร้นก็ไม่มีปัญหาค่ะรักกันเหมือนเดิมนะคะปกติดีถือว่าปกติมากๆด้วย เรามาดูเรื่องสุขภาพกันต่อเลยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้ สุขภาพ น้ำหนักขึ้น นะคะ แล้วก็ช่วงนี้อาจจะแปลว่าบางคนบอกว่าอาจารย์คะหนูนอนไม่เพียงพอหรือว่านอนไม่ค่อยหลับหรือบางท่านอาจจะแปลว่านอนเยอะเกินไปบางคนนอนแล้วก็รู้สึกฝันอยู่ตลอดเวลามันเหมือนนอนหลับไม่ค่อยเพียงพอนะคะแล้วก็เรื่องน้ำหนักขึ้นต้องระวังนิดหน่อยนะคะมันทำให้บางทีเราอึดอัดหรือว่ารู้สึกว่า เหมือนแบบต้องกลับมาออกกำลังกายลดน้ำหนักอะไรเงี้ยนะคะอาจารย์ก็เตือนตัวอาจารย์เองด้วยนะคะ <laughs> ไม่ได้บอกแค่คุณคนเดียว <laughs> นะคะแล้วก็ ระวังเรื่อง บริเวณปวดข้อมือต่างๆหรือว่าปวดพวกบริเวณแขนต่างๆได้ด้วยหรือว่าพวกแบบหลังนะคะต่างๆได้ด้วยคือเหมือนปกติอะค่ะทั่วๆไปพวก anatomy ต่างๆพวก ออฟฟิศซินโดรมอะไรเงี้ยทั่วๆไปนะคะแล้วก็บางทีนอนผิดชีวิตเปลี่ยนได้เลยนะคะหมอนเหมือนตกหมอนอะไรเงี้ยหรือปวดคอเนี่ยมันจะเป็นบริเวณนี้ซะส่วนใหญ่ แล้วก็ เรื่องการเดินทางของคุณนะคะคืออยู่บนความไม่ประมาทนะคะ โอเคเดี๋ยวอาจารย์ขอเสริมในเรื่องการทำบุญไปเลยเป็นไปได้ก็ไปบริจาคเลือดถ้าบริจาคเลือดไม่ได้ก็ทำบุญวัดพระบาทน้ำพุหรือว่าทำบุญเกี่ยวกับเรื่องพวกโรงพยาบาลเกี่ยวกับเรื่องคนเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าผู้ป่วยติดเตียงที่ยากไร้ต่างๆจะยิ่งดีนะคะแต่การทำบุญที่สำคัญที่สุดที่อาจารย์จะบอกก็คือทำบุญกับผู้มีพระคุณค่ะพ่อแม่บุพการีพ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายใครก็ตามแต่ที่มีพระคุณต่อเรา ให้เขาเป็นพระในบ้านสำคัญอันดับต้นนะคะก่อนที่จะทำบุญนอกบ้านนะคะอาจารย์เข้าใจว่าโลกเรามี2มุมมีขาวมีมุมที่ dark มีมุมที่สว่างนะคะถ้ามุมที่สว่างนะคะเป็นมุมที่ดีก็คืออาจจะมีพ่อแม่ที่เลี้ยงดูเรามาอย่างดีหรือว่า คนที่มีพระคุณเลี้ยงดูเรามาอย่างดีหรือเป็นครูบาอาจารย์หรือใครก็ตามแต่ที่ดีกับเรากตัญญูกับพวกเขา ทำบุญกับพวกเขาก่อนดูแลพวกเขาก่อนที่จะทำบุญนอกบ้านทดแทนบุญคุณค่ะ ถัดไปในกรณีที่มุม dark นิดนึงอาจารย์เข้าใจว่าโลกมันมี2มุมฉะนั้น ในมุม dark ถ้าแบบพ่อแม่ที่น่ากลัวตามที่เราเห็นตามข่าว เรื่องพวกนี้เป็นเรื่อง sensitive อาจารย์เข้าใจนะคะ แต่อาจารย์แค่จะบอกว่ากตัญญูเท่าที่เราไหวทำเท่าที่เราไหว อาจารย์เชื่อว่าทุกคนมีเหตุผลเป็นของตนค่ะ อาจารย์จะบอกในทุกๆคลิปเสมอนะคะ โอเคทำบุญนอกบ้านตามที่อาจารย์เพิ่งพูดไปเมื่อครู่เลย ถ้าฟังไม่ทันก็ย้อนกลับไปฟังสักนิดหนึ่งนะคะ ที่อาจารย์บอกให้คุณทำบุญกับอะไร ทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จถ้าเป็นไปได้ก็กรวดน้ำลงดินบ้างก็ดีนะคะบทกรวดน้ำหาได้ใน Google หรือว่าจะพูดภาษาไทยธรรมดาแบบอาจารย์ก็ได้ อาจารย์เวลาทำบุญเสร็จอาจารย์จะแบบ กรวดน้ำเป็นแกลลอน ย้ำนะคะว่าเป็นแกลลอนเป็นลิตรเลยนะคะ ทั้งลิตรและแกลลอน อาจารย์ก็จะให้เทวดาประจำตัวของอาจารย์ก่อน ให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กับผู้มีพระคุณของอาจารย์ก็จะมีพ่อแม่ผู้มีพระคุณครูบาอาจารย์ ทุกๆอย่างแล้วก็จะให้กับเจ้ากรรมนายเวรค่ะนะคะ ทั้งในอดีตชาติถึงชาติปัจจุบันนะคะ ก็คือให้พวกเขาจริงๆพูดเยอะกว่านี้เยอะมากนะคะ คือให้เป็นรายบุคคลให้เป็นแบบเยอะมากค่ะ คืออาจารย์มองว่าอาจารย์ยิ่งทำบุญ อาจารย์ยิ่งอยากจะกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับคนอื่นๆ อาจารย์ยองยิ่งให้ยิ่งได้ค่ะ ไม่ใช่ว่าทำบุญแล้วเก็บไว้คนเดียวก็ไม่ใช่ อาจารย์ถึงเวลาทำบุญอาจารย์จะชอบโพสต์ หรือว่าเป็นสะพานบุญ หรือโพสต์ให้ทุกคนอนุโมทนาบุญร่วมด้วย ก็คืออาจารย์มองว่ายิ่งให้เราเองจะยิ่งมีความสุข ซึ่งมันเป็นเรื่องจริง เป็นจริงเรื่องจริงมากๆนะคะ แล้วยิ่งอาจารย์กตัญญูกับผู้มีพระคุณ อาจารย์ยิ่งได้กลับมาหลายเท่า มันเป็นเรื่องจริง แล้วก็เจริญขึ้นเรื่อยๆ เป็นเรื่องจริงด้วยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นก็อยู่ที่ความคิดและการกระทำของแต่ละบุคคลละกัน แล้วแต่เราจะเลือกเวไหนทางไหนนะคะ อาจารย์ได้แค่บอกแค่กล่าวเฉยๆ จะทำตามไม่ทำตามเป็นสิทธิ์ของคุณทั้งนั้นนะคะ ก็ประมาณนี้นะ แล้วก็ เรื่องการสวดมนต์บททั่วไปอาจารย์แปะไว้ด้านล่างให้แล้ว แล้วก็เสริมด้วยพระคาถาเงินล้านได้ แล้วก็ การนั่งสมาธิ ถ้านั่งสัก1นาทีก็ดีนะ อย่างน้อย หรือมากกว่านั้น เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หลายๆนาที เป็นครึ่งชั่วโมงเลยก็ยิ่งดี อาจารย์ก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ แต่อาจารย์จะใช้การสวดพระคาถาเงินล้านเป็นการนั่งสมาธิ เป็นเสียงของอาจารย์สวดด้วยนะ ถ้าคุณจะไปฟังก็ฟังได้ แล้วก็อาจารย์ก็จะสวดของอาจารย์เองเป็นสมาธิไปเรื่อยๆ หรือว่าเวลาที่เราแบบรู้สึกเครียดหรือโมโหหรืออะไรก็ตามแต่ เราก็จะตัดด้วยพระคาถาเงินล้าน หรือมีบทอื่น บางคนอาจจะเป็นบทอิติปิโส บางท่านอาจจะเป็นบทพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า มีบทอื่นๆที่เรารู้สึกถนัดก็สวดบทนั้นไปนะคะ หรือว่าบทของพระพิฆเนศก็ได้แล้วแต่เรา สักบทหนึ่งที่รู้สึกว่ามันวนอยู่ในหัวเราได้แล้วทำให้เราแบบเหมือน calm ลงอะ calm down ลง หรือว่ามีสมาธิมากยิ่งขึ้นในการทำอะไร ถ้าบางท่านไม่สะดวกหรือไม่แบบรู้สึกไม่ถนัดในการสวดมนต์นั่งสมาธิก็หากิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสมาธิได้ การวาดรูป การวาดเขียน การฟังเพลงปรับสมาธิ การออกกำลังกาย การบางคนทำถัก knitting ถักโครเชต์อะไรอย่างเงี้ย บางคนอยู่กับธรรมชาติ บางคนปลูกผัก ปลูกต้นไม้ คือมันมี way ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน หรือ social detox ก็ได้นะคะ อาจารย์จะชอบ social detox มาก บางทีก็ละจากสื่อโซเชียลไปเลยก็มี อย่างเงี้ยมันจะทำให้เรามีความสุขมากขึ้น แล้วก็มีสติมากยิ่งขึ้น เพราะว่าถ้าเรามีสติทุกๆอย่างมันก็จะเกิดขึ้นดีๆกับเรา แล้วก็มีพลังงานด้านบวกที่อยู่ในตัวเรามากๆนะคะ ฉะนั้นก็ ขอฝากเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอให้ตัวคุณและครอบครัวของคุณสุขภาพแข็งแรงมากๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์ ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้มี 2 IG วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ